สวัสดีครับ พบกับ Car Culture Thailand นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ลานนะฮะเป็นลานอยู่ที่หน้าบริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับผมวันนี้เรามากับงานกาแฟงานเช้านะฮะ Group A ครับมาถึงกลางปีนะฮะต้องสัมภาษณ์คนนี้เลยครับผม สวัสดีครับพี่เอกครับผม
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้คราวนี้ขออนุญาตให้พี่เอกเล่าให้ฟังหน่อยครับว่างานวันนี้ครับ
ครับ
Group A ครับเนี่ยจัดขึ้นเนี่ยเพื่ออะไรครับผม
อ่ะเริ่มต้นด้วย Group A ก่อนดีกว่า
ครับผมอ่า
Group A ก็พอจริงเราเริ่มมาประมาณสองปีแล้ว
อ๋อ
สองปีคือผมเป็นคนที่ชอบรถเก่าประมาณหนึ่ง
ครับผม ครับผมอ่า
นะครับแล้วก็ชอบเรื่องของมอเตอร์สปอร์ต
อ่าครับผม
นะครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันผมเป็นคนชอบซื้อรถอะไรเนี่ยจะคิดว่ารถรุ่นนี้มันเคยเป็นรถแข่งมาก่อนเปล่าวะ
อ่า
โมเดลนี้โมเดลนี้ก็อยากแต่งให้เหมือนรถแข่ง
โอ้ครับผม
นะครับก็เลยอยากจะรวบรวมคนที่มีความคิดเดียวกัน
อ่าฮะ
นะครับที่เป็นรถแต่งรถแข่งคาดลายในตำนาน
โอ้ อ่าโอเค
นะครับคือไม่ต้องอะไรก็ให้ให้เปลือกนอกเป็นเป็นเป็นสีสันเหมือนเหมือนเหมือนรถแข่ง
อ่า
นะครับก็ก็เลยกลับมาว่ารถแข่งยุคที่ที่รุ่งเรืองที่สุดในชีวิตเราเนี่ย
อืม ครับผม
นะครับก็น่าจะมีที่ที่ที่เราจำกันได้อยู่ก็จะเป็นรถประเภท Group A
ครับอ่า
ซึ่งมีแข่งประมาณตั้งแต่ปลายปลายปี เจ็ดสิบ ถึงเกือบต้นปี เก้าสิบ
ครับ
นะครับรถ Group A ก็หลายๆคนก็คงจะเห็นกันเป็นรถยุคเก้าสิบ
อื
แหละมาพูดพูดภาษาชาวบ้านปกตินะครับก็คือเป็นรถเป็นรถแข่งยุคนั้นซึ่งหลายๆคนจะมีความทรงจำกับรถพวกนี้เยอะ
ม ครับผมรถเก้าศูนย์ ครับ อืม
นะครับก็เลยก็เลยรวบรวมมาเราเคยจัด track day กันทีนึงนะที่เป็นงานใหญ่อยู่ที่
แก่งกระจานนะอ่าแก่งกระจานครับผม
แก่งกระจานเซอร์กิตอ่านะครับ
โอ้แสดงว่างานนี้ก็รวมตัวเขาเรียกว่ารถบ้านในคราบรถแข่ง
แล้วก็ อ่ะเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่าเหมือนเหมือนจะบอกว่าเหมือนเหมือนเราไปไปงานแฟนซีอ่ะ
อ่า อ่า
ใช่ไหมเหมือนฮาโลวีนหรืองานแฟนซีเราจะเอ้ยวันนี้ฉันจะไปซูเปอร์แมนก็แต่งตัวซูเปอร์แมนไปงานอะไรประมาณนี้นะครับทรงทรงนี้มากกว่า
อ่า ก็ต้องถามพี่เอกนะครับว่ารถแข่ง Group A นะในดวงใจของพี่เอกเนี่ยตั้งแต่สมัยที่แบบชื่นชอบเลยเนี่ยครับผมในดวงใจเลยคือคันไหนครับคือรถรุ่นอะไรฮะ
ครับ เอาถ้า พูดจริงก็ต้องเป็นจบที่ Civic
อ่า
อีจี สามประตูนะครับ
ครับผม
ก็ถึงคนไทยน่าจะนิยมชมชอบอยู่แล้วล่ะนะครับสามประตูแล้วก็จะมีพวกรุ่นใหญ่ก็จะเป็นพวก
อืมครับผม
Skyline จี ที อาร์ สามสิบสองซึ่งเป็นเขาเรียกว่ารถ Group A เหมือนกันนะครับนะฮะยุคนั้นก็หลายๆคนน่าจะน่าจะเห็นภาพกันอยู่
อ่า ครับผม ครับผม อ่าโอเค
R ถ้า อาร์ สามสองนี่คันไหนคาดลายไหนที่ชอบที่สุด
อ่า
อ่าถ้า อาร์ สามสิบสอง ที่ชอบสุดแน่นอนเป็น Advan
อ๋อแอดแวน
สีดำแดง
อ่าดำแดง Advan นะครับ
ดำแดง
ไอ้สติ๊กเกอร์ที่ผมเอาไป
<laughs> เนี่ยอาจารย์ป้องก็ได้เอาสติกเกอร์ไปนะ
แล้ว แล้วก็ถ้าสายยุโรปก็มีพวก บี เอ็ม
อืม
M อี สามสิบ ก็ต้องเป็นลาย บี เอ็ม ปกติครับลายขาวคาดน้ำเงิน
อืม
คาดน้ำเงินแดงอ่
แดง
บี เอ็ม Motorsport
า
ครับซึ่ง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 จะบอกว่ากลุ่มของ
ต่อ
Group A เราเนี่ยเราเกิน Group A ไปอีกนิดนึงด้วยก็คือว่าเป็น
ครับ
Class ทู หรือ Super Touring
อ่า
ซึ่งมันก็อยู่ยุคประมาณ ต่อจาก Group A ก็เป็นยุค Super Touring ฉะนั้นอย่างคันนี้ก็แต่งธีม
ครับผม
Super Touring มาเป็น Accord รุ่นนี้เลยที่แข่งแต่ไม่มีไม่ใช่เป็นแวนนะแต่แต่ลักษณะนี้ครับก็ก็ก็ยังปนๆกันอยู่ได้นิดหนึ่ง
อืม ครับ ครับ อ่าโอเคครับผม
ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้เราก็มารอดูกันนะครับ ว่าในงานจะมีรถสวยๆอะไรให้ชมบ้างนะครับผมจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยฮะวันนี้นะ
ครับ ครับ
สถานที่เนี่ยพี่เอกบอกว่าเอาไว้ run ระบบ <laughs> run ระบบแสดงว่ามันต้องใหม่นะ ใหม่แกะกล่องนะครับ
ครับ
ทั้งตึกกลางปีนะฮะเป็นตึกโฉมใหม่แล้วก็ด้านข้างขวาของผมนะ
ครับ
อันนี้เป็นเหมือนโรงอะไรสักอย่างให้พี่เอก
เราจะเตรียมไว้เป็นลักษณะคาเฟ่เล็กๆนะครับเป็นของที่ระลึกขายมีรถจอดโชว์สักคันหนึ่งอะไรอารมณ์อารม้ณ์กำลังกำลังตกแต่งอยู่
อ่า โอ ครับผม ครับ
น่าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเพราะอย่างที่เห็นที่จอดรถเราทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นสไตล์ญี่ปุ่นป้ายจราจรทางม้าลายก็ทรงนั้นหมดเลย
อืม อ่ะครับผม
นะครับก็เป็นธีมธีมนั้นมากกว่านะครับ
อ่า
แล้วก็อย่างตึกเราก็ที่ทำใหม่ก็
สวยงามฮะ
renovate ใหม่ก็เป็นตึก เขาเรียกว่าตึกรักโลก
อ่าตึกรักโลก
นะครับก็เป็นเป็นตึกที่รักษาคือ
โอ้โห
save พลังงานได้เยอะมาก
อื
เรื่องค่าองค์ค่าค่าไฟนี่ลดลงไปกว่า
ม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ว้าว โอ้ สุดยอดนะฮะ
นะครับ เราได้รางวัลมาด้วยแหละ
โอ
แต่ไม่ให้รางวัลเพราะเรานะเราไปจ่ายเงินให้เขาทำ
้ <laughs> อ่า แล้วใครสนใจก็นะฮะ
ครับ
ในอนาคตตรงนี้นะครับ จะเป็นร้านกาแฟ ร้านขายของที่ระลึกนะครับ
ใช่
ใครที่ชื่นชอบอะไรเกี่ยวกับรถนะ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะ ที่น่ามาเยือนครับผมติดตามชมครับ
ใช่ เวลาไปงานมอเตอร์โชว์จะเห็นขายโมเดลขายไดโอรามานะเนี่ยอยู่ที่นี่ใช่ไหมเดี๋ยวจะมี
อ่า ใช่
ครับก็เดี๋ยวมีหลายๆอย่างครับกำลังเตรียมอยู่กำลังเตรียม
มาขายไหม
อ๋อ
อ่า
เตรียมเตรียมเตรียมเรื่องของการตกแต่งการ จะทำ ธุรกิจอะไรบ้าง
อ่า
ตรงนี้อยู่ในซอย
ลาดปลาเค้าหกสิบหก
ลาดปลาเค้าหกสิบหก
ครับ
ครับ
นะก็ตามมาตามมาตำกันได้นะฮะ
ลาดปลาเทรา <laughs> ลาดปลาเทราหกหก <laughs> ตอนนี้เราก็ยืนอยู่กับรถที่อยู่บนหน้าปกนะ หน้าปกงานเลยนะโปสเตอร์แรกที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นรูปของนิสสันพรีเมร่านะครับ อันนี้ได้ข่าวว่าเป็นรถที่พี่เอกเนี่ยทำขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับคันนี้ให้พี่เอกเล่าให้ฟังดีกว่าว่าทำไมถึงแบบชื่นชอบนิสสันพรีเมร่าที่แต่ง
ครับ
ในสไตล์สติกเกอร์แบบนี้ฮะมันเป็นรถแข่งในงานอะไรอะไรเงี้ย
แล้วเราก็ ก่อนจะไปเห็นรถ Primera ของคุณพลนะครับที่ทำทำที่ทำทำยูทูบอยู่ด้วยทำอู่อยู่ด้วย
อ่า ครับผม
เขาทำ Primera สีน้ำเงินอยู่คันหนึ่ง
อ่า
แล้วก็เลยพอดีได้มีโอกาสไป ไปเจอเขานะครับแล้วก็แล้วก็คุยปรึกษากันเขาบอกว่าเขามีอู่ทำ
ครับผม
Primera อยู่
อืม
ครับมีรถอยู่คันหนึ่งมันเป็นซากไม่มีเครื่องเป็นกระดองไว้เฉยๆนะครับ
อ่า
ก็เลย ขอซื้อมาเขาขายมาแค่สองหมื่น
โอ้ สองหมื่น
ใส่นู่นใส่นี่ทำให้รถมันวิ่งได้ครับ
อืม
ก็เสร็จแล้วก็ทำลายใครก็แน่นอนก็ผมตั้งใจตั้งแต่แรกแล้ว
ครับผม
ทำลายนี้ซึ่งเป็นลายของทีมเอ็มของประเทศไทย
อ่า อ่า
เป็นลายของคุณสุพจน์กสิกรรมกับพุทธินัทรัตนกุลเสรีรังฤทธิ์
ครับผม
นะครับ
อ๋อ
ซึ่งเป็น Southeast Asia Touring Car Zone Challenge
อู้ ครับผม
ครับที่ไปแข่งทั่วเอเชีย
ครับ
นะครับแล้วก็หลังจากนี้ทีมนี้ก็ได้แชมป์เอเชียด้วย
โอ
เหมือนกัน้
ครับ
ก็เลย ทำ เรียกว่าทำเป็น replica มาเพราะผมเป็นคนจัดงาน ผู้ผู้ริเริ่มพวกนี้เองก็ต้องมีรถสักคันหนึ่งไว้
โอ้ครับผม
ไว้โชว์อะไรเงี้ยก็เลย แต่ทำมันก็เยอะนะเยอะเหมือนกันแล้วก็ทำทำไว้อย่างดีพอสมควร
อืมเรียกได้ว่าแปลกตามากคือผมเองอาจจะไม่ทันยุคนั้นนะอาจจะไม่ได้ดูรายการแข่งขันนะแต่รู้สึกว่าแบบโอ้รถสวยครับรถสวยแล้ว
นะครับ ครับ ครับ ครับเพราะล้อล้อก็ค่อนข้างจะยากหน่อย
นี่ล้อนี่แหละตัวตัว
อ่าฮะ
ถ้าล้อเพราะรถ
แรเลย
super touring นี่ถ้าถ้าถ้าล้อไม่ไม่ได้นี่คือไม่ได้
อ๋อ
Vogue ครับ Vogue Racing Fortesser อะไรเนี่ย
ที สามเจ็ด Fortesser อ่าเนี่ยจุด
อะไรอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่า
อ๋อ
ที่ต่างคือมันจะมีจุดจุดแหว่งตรงนี้นิดนึง
แต่ถ้าเป็นรถแข่งจริงจะล้อสิบเก้าแล้วก็แล้วก็เป็นดุมเดี่ยว
อืม อ่
โอ้เป็น center lock
เป็น center lock
าสล็อก
อ๋อ
แต่อันนี้คือเป็น
รถแข่งจะล้อสิบเก้าเลยเหรอครับเนี่ย
super touring ล้อไม่เข้าถึงขนาดนี้ครับ
โอ้
super touring มันเป็นที่ผมชอบอย่างคือมันเป็นเหมือนรถบ้านกระดองไม่มีอะไรเลยนะปกติไม่ได้ทำมีโป่งไม่มีอะไรนะ
ครับ อ่าฮะ
แต่ข้างในเขา ตีเข้าไปแล้วก็ ยัดล้อใหญ่แล้วก็เทคโนโลยีตอน super touring นี่เป็นเทคโนโลยีแบบ แพงมากๆจนเขาต้องหยุดไปเพราะว่ามันมัน
อืม
cost มันสูงเกินไป
อ่า
ทีมวิลเลียมส์ก็ทำด้วย
ครับ
เมื่อก่อนทีมทีมระดับโลกมาทำรถแข่ง super touring หมดเลย
อืมซึ่ง
แล้วตอนหลังมันมันเงินมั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 นเกิน budget ไปเยอะเขาเลยหยุดแล้วก็เปลี่ยนเป็นอีกประเภท
ครับ
สังเกตรถรถขนาดรถที่แบบ
อ่า
body ไม่ได้ทำมาแล้วล้อใหญ่ๆแล้วเตี้ยถ้าเห็นในทีวี
อ่า
บี เอ็ม ก็มี อี สามสิบหก
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็มีหมดอะโตโยต้าโคโรล่าก็มีเนี่ยพวกนี้ก็คือแต่งเลียนแบบ
อ๋อ
Southeast Asia Touring Car หมดเลย
อ
เนี่ยคนนู้นคนนู้นเหมือนืกันรถบ้านเราได้รถของทีมโตโยต้าสีนั้นเลย
ม โอ้ครับผม
นี่รถของทีมทีมเรียกว่าทีมนิสสันบ้านเราก็ได้อะไรเงี้ย
โอ้โห
ก็คือก็คือก็คือตกแต่งกันง่ายนิดนึงแต่สำคัญคือหาล้อ
เงี้ย อ๋อ
คันนี้ครับ
คันนี้ของของน้อยอีกคนคันนี้ก็เป็นสไตล์ของ
ครับผม
BTCC นะครับเป็นเป็น Primera ของ British Touring Car Championship
อ่า
นะครับซึ่งแน่นอนมันก็ออกมามันมีสองโรงงานโรงงานหนึ่งในในทำในอังกฤษและอีกอันหนึ่งทำในที่นิสโมญี่ปุ่น
ครับผม ครับ
แต่ล้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นล้อแบบเหมือนกันเลยล้อทรงนี้สีประมาณคล้ายๆอย่างนี้
อืม อ่าฮะ
ล้อหลักๆเขาว่าครับ
โอ้ครับผม
แต่คันนี้ก็แต่งมาค่อนข้างจะใกล้เคียงแต่แน่นอนล้อไม่มีทางใกล้เคียงเพราะล้อเรายัดเข้าไปไม่ได้
อืม อ่านึกออกครับผมโอ้
ครับ
เรียกได้ว่าหวนอดีต
ครับ
หวนอดีตนะสำหรับคนที่ชื่นชอบนี่ก็คือเออเหมือนได้เหมือนได้นึกถึงอดีต
ใช่ใช่ก็เลย อ่า ก็อย่างที่ผมบอกเหมือนเราอยากเป็นสไปเดอร์แมนเราก็อยากแต่งตัวเป็นสไปเดอร์แมนอะไรอยากเป็นอยากเป็นไอ้มดแดงก็อยากจะวันนึงอยากจะแต่งตัวเป็นไอ้มดแดงใช่ไหม
อ่า แต่เราก็ไม่ได้ปล่อยใยได้นะ
เอออะไรเงี้ยใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกัน
<laughs> คอสเพลย์คอสเพลย์
คอสเพลย์ก็เรียกอย่าเรียกคอสเพลย์ของรถยนต์มากกว่า
อ่าครับผม
มาสนุกด้วยกันอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้ครับผมครับขอบคุณพี่เอกมากครับผม
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว่ากันด้วยรถ Primera คันนี้นะที่พี่เอกทำเนี่ยครับ มันเป็นรถนอกกระแสจริงๆนะเพราะว่าจริงๆแล้วตัวรถเนี่ยอ่าตัวรถเดิมๆเนี่ยราคาเนี่ยถือว่าจับต้องง่ายมากนะราคาอยู่ประมาณ สองหมื่น บาท <laughs> อันนี้ที่พี่เอกเล่าให้ฟังรถรถที่เป็นรถธรรมดาธรรมดาเนี่ยสองหมื่นนะแล้วก็ทำออกมาขนาดนี้โอ้โหสวยไหมล่ะทำมาสองแสน
Shut up and take my money.
เออรู้ป่ะมันแพงที่อะไรมันแพงที่ล้อ ล้อนี่คือแพงมากนะหายากด้วยหายากสุดเลยทำให้มันแบบ period correct ตรงรุ่นตรงปีเนี่ยโอ้หายากแล้ว แล้วก็ตัวเครื่องนะก็มีการ swap ออกนะครับ จาก เอส อาร์ ยี่สิบ ธรรมดาก็ใส่เป็น เอส อาร์ ยี่สิบ วี วี แอล นะเหมือนเหมือนเหมือน Toyota มี วี วี ที ไอ อันนี้เป็น วี วี แอล นะฮะอ่า โอ้โหเนี่ยฮะผมยังงงอยู่เลยว่าไฟหน้าอยู่ไหนนะแต่ว่านอกจากไฟหน้าอยู่ไหนเนี่ยเจ้าของอยู่ไหนก็ไม่รู้นะเดี๋ยวหาเจ้าของก่อนอ้าวออกมาแล้วโอ้
โอ้โห สวัสดีครับ
พี่เองนี่เองสวัสดีครับโอ้โห
โอ้โหกว่าจะมากว่าจะมาถึงกว่าจะมาถึง
โอ้โหต้องมาถึงแบบมีแสงหน่อยนะครับเพราะว่าไม่มีไฟหน้า
มีไฟ
แต่แต่มีแต่แต่มีนะมีนะถอดออกมา
ต้องแกะออกมา ก่อนถอดออกมาก็มีไฟหน้านะโอเค
อ่า อันนี้อันนี้ยุคเขาต้องมีไฟหน้า
อ่า
ต้องมีที่ครอบไงที่ครอบ
อ๋อเป็นที่ครอบกันไฟแตก
อ่าที่ครอบ ถ้าไฟแตกก็คิดไปแรลลี่ไง
กันไฟแตก อ่
พี่เอไม่ปิดไฟเหรอฮะ
อ๋อเดี๋ยวลืมจะแบตหมดนะ
า เอออ๋อนี่ไงต้องมีต้องมีเปิดไฟให้ดู
ไฟรีไฟรี
ไฟหรี่ไฟหรี่ฮะอ่าโอ้โหโอ้เท่มากครับผมให้
คันนี้คันนี้นี่ใช้เครื่องอะไรครับเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นเจอยู่เจ
วางเจ
อ่าวางเจวางเจจบจบ
ใช่คือตอนแรกคอนเซ็ปต์ว่ากะจะวางวอลโว่เครื่องวอลโว่กลับไปไงแต่ว่า
อ่า
อ๋อเดี๋ยวมันอีกยาวไง
ครับผมเอาให้ขับได้เลย
เออ ก็ทำ body มาก็เกือบสองสองปีกว่าเกือบสามปีไง
โอ้โห
ใช่กว่าจะเสร็จครับ
กว่าจะเสร็จ
กว่าจะเสร็จ
เดี๋ยวขอเดินวนรอบๆดูหน่อยฮะ
โอ้คันนี้นี่
อืม อ่ะลองดูก่อน
พี่เฮงทำที่ไหนครับผมอันนี้ part เพิร์ดอะไรต่างๆ
เขาไม่มีอันนี้สร้างเองหมดเลยที่ที่ที่ประเทศไทยนะ
สร้างเองหมดเลย โอ
ขึ้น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 เองหมดเลยจากจากภาพมีภาพอยู่อันนึง
้ ครับ
แล้วก็ขึ้นขึ้น body เองอะไรหมด
ว้าว
เป็นเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะ
เนี่ยเป็นเป็นโฉมเป็นโฉมสี่ประตูนะแต่ประตูหายแล้วตอนนี้เหลือสองประตูนะโอ้
อันนี้ถ้าดูดีจะเป็นคาร์บอนนะจะมีลายคาร์บอนอยู่
เฮ้ย
แต่นี่ผม wrap อยู่
โอ
อ๋อเนี่ย้ได้ไปแล้วมองไม่เห็น
เออใ
แล็ป
แล้ว
ช่ใช่
ท็อป
ไอเนี้ยหายากมากสุดไอเนี้ยอันเนี้ยหา
เห็นรถแข่งฮอตวิวมา
อ่า
ยาก
อ
เออ
ตอนแรกผมหาไปทั่วต้องไปหาเพื่อนสวีเดนให้ซื้อมาให้
่า มูลี่มูลี่
มูลี่ ถ้ายุคยุคยุคนี้ขาดไม่ได้นะไอตัวเนี้ย
มูลี่ อ่ามูลี่กันแดด
ขอชมภายในหน่อยครับพี่
อ๋อ ก็ดิบๆหน่อยดิบๆหน่อย
โอ
ดิบๆหน่อย
้
โอ้
อืม
นี่นี่แต่เบาะซิ่งแบบรถญี่ปุ่นเลยนะ
เรียบร้อยนะเรียบร้อย
ข้างหลังก็ตีเรียบหมดทำเป็นเรียบมี roll bar
ว้า
ใช่
โอ้โห
อ่า roll bar ด้วยเหรอ
มีโรนบานโรนบาน
ใช่เพราะว่านั่งไม่ได้อยู่แล้วเข้าไม่
ใช่
เอ
ได้
อเนี่ย นั่งไม่ได้ช่างมัน
ช่างมัน
fuck it
ฮะ
fuck it edition
เออ นั่งไม่ได้ช่างมัน
โอ้
เราไม่สนใจใครไงใช่ไหม
นั่งไม่ได้ช่างมัน นั่งไม่ได้ช่างแม่ง กระจกนี่มาเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นเรโทรเลยนะ
อ่าพวกพวกยุคเจ็ดศูนย์นะ
ยกเจ็ดศูนย์นะถามถามจริงฮะมองเห็นไหมฮะ
แต่แต่ก็ โอ้แต่ก็พอได้อยู่นะแต่ก็ลำบากหน่อย
ลำบากหน่อยฮะ เน้นเท่นะเน้นเท่
เนี่ยมุมมองมันก็ยากหน่อยมันเล็กไง
แฟนๆนะรถเยอรมันในยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยนะหนีไม่พ้น ร้อยเก้าสิบ อี กับ อี สามสิบ ใช่ไหม แต่วันนี้เนี่ยผมเห็น ร้อยเก้าสิบ อี คันนี้นะ ถึงแม้ข้างนอกนะจะไม่ได้คาดลายเลยนะ แต่ว่าข้างในเนี่ยดุมากนะ ดุสุดๆนะ เดี๋ยวขอเชิญไปพบกับเจ้าของหน่อย ผมอยากเห็นข้างในแบบเต็มตามากๆเลยครับ ขอเรียนเชิญเจ้าของนะครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีคั
บสวัสดี
ชื่อ
รับ
ครับชื่อตุ๊กครับผม
อะไรครับ
อ่าพี่ตุ๊กนะ
พี่ตุ๊กนะฮะ
ครับ
ครับอ่า
พี่ตุ๊กพาชมหน่อยฮะรถคันนี้ทำอะไรมาบ้างฮะ
ได้ครับเชิญเลยครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรเลยครับพี่
ข้างในก็ไม่มีอะไรเลยครับ
single seat เลยนะฮะ
มันไม่มีอะไรเลยครับ
นะครับพี่เปิดได้เลยครับ
ซิง โอ้โห รถคันนี้เนี่ยไม่มีอะไรจริงๆนะ ไม่มีอะไรเลย <laughs> มีเบาะเดียวด้วย โอ้ สุดยอดมากครับผม อันนี้ก็เป็นเครื่องอะไรครับผม
เป็นเครื่อง สองจุดสาม ครับ
อ๋อ สองจุดสาม ตัวสิบหกวาล์วแปดวาล์วด้วยโอ้เกียร์ธรรมดาอู้สุดยอด
สองจุดสามแปด วาล์วครับ ครับผม ครับ
แล้วอันนี้คือทำอะไรกับเครื่องกับเกียร์ไปบ้างครับ
เครื่องกับเกียร์ครับ เกียร์เดิมปกติมันเป็น
ใช่
สี่ เกียร์ครับผม แต่ผมเอา
อ่าฮะ
ห้า เกียร์ของเบนซ์หนึ่งสองสี่
อ่า
มาชน
โอเค
ก็เป็นเกียร์เป็นเกียร์เบนซ์เหมือนเดิมครับผมส่วนเครื่องก็ไม่ได้ทำอะไรครับ
ครับผม
แค่เปลี่ยนลิ้น
อ่า
เป็นสดครับ เดี๋ยวดูเครื่องกันดีกว่า
โอ้ ได้ครับ เดี๋ยวดูเครื่องครับ
ครับ
อ่า
โอ้ยบอกเครื่อง สองจุดสามแปด วาล์วแต่มันไม่ธรรมดาเลยนะครับ
สี่ลิ้น
โอ้โห
<laughs> ปากแตกกันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โหอันนี้ทำอะไรไปบ้างครับผม
โอ้ไหนฮะทำอะไรมาบ้างครับเนี่ย
เครื่องก็มีชุดไฟครับ เปลี่ยนลิ้นใช่ไหมครับแล้วก็พวกประเก็นครับ
ครับ
เสริมประเก็นเป็นประเก็นเหล็กครับผม
อ่าฮะ
ลูกเดิมก้านเดิมครับ
ครับผม
เดี๋ยวเสริมประเก็นเข้าไปลดความจุก็เพิ่มขึ้นเนี่ย
ใช่ครับ นิดนึง
โอ้โห
อืม
ครับผม
ครับผม อันนี้นี่
ลองฟังเสียงหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ ยินดีครับ
อ่า เสียงดูดสด
เสียงบ้าบอมาก
เสียง
กลัว
รอดเลยฮะรอดเลยฮะ
กลัวแล้วกลัวแล้ว กลัวแล้ว
โอ้ สุดยอดเลยครับพี่ตุ๊กครับ
ดังมากดังมากดังมากไม่ได้แถวนี้บ้านคนเยอะ
ครับ
<laughs> หลายๆคนนะที่ชื่นชอบซูบารุนะ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยยกรถในตอนนี้เนี่ย ในตอนสมัยนี้เนี่ย เขามักจะไปเปลี่ยนเป็นของโฉมสี่โฉมห้าโฉมหกมาแล้ว ที่ไฟมันจะเป็นเพชรๆหน่อยอ่ะ ให้มันดูทันสมัยขึ้น แต่ว่านี่นะ อนุรักษ์ อนุรักษ์ โอ้ นี่คือสีน้ำเงินเดิมนะ ตรงยุคตรงปีเลยนะ กับที่แข่งนะครับ
เป็นรถอารมณ์ดี
เป็นรถอารมณ์ดีห้าห้าห้า
ซูบารุ
อ่า หลายๆคนก็จะสงสัยนะ
นี่
ห้าห้าห้า คืออะไร
บุหรี่ครับ
อ่า
อื
บุหรี่ตองห้านะครับ
ม
นี่ตรงคอนลินแม็กเลนะ คอนลินแม็กเล
อ่า นี่คือเป็นตำนานรถแรลลี่
อ่า โห คันนี้นี่
โอ้คันนี้นี่คือคอสเพลย์รถแรลลี่เต็มๆเลยนี่นะนี่ล้อล้อนี่แมกนีเซียมด้วยหรือเปล่า
ที่เปิด สปีดไลน์
อ่า Speedline Pro Drive
อ่ะ นี่ โอ้โห ช่องดูดอากาศ
นี่นี่
โอ้โห
โอ้โหเห็นแล้วขนลุกเลย
โอ้ จริง
ขนลุกเลยเดี๋ยวเรามาตามหาเจ้าของรถดีกว่าว่าอยู่ไหนนะฮะ
คนลุกเลย อ่านี่นะเราก็อยู่กับเจ้าของรถแล้วนะครับ โอ้โห
ครับ
ให้พี่ตี้แนะนำดีกว่านะว่ารถคันนี้เนี่ยพี่ตี้ทำอะไรไปบ้างครับ
ครับ ครับ อ่าโอเคก็คันนี้นะครับเป็นเป็น Impreza นะครับก็คือเป็น
ครับผม
จี ซี แปด ที่เราเอามาทำ replica รถ Group A ตามคอนเซปต์ของคนรัก
ครับ ครับ
Group A นี่แหละก็คือคือรถ
อ่า
Group A สมัยก่อนช่วงนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีแต่ทางเรียบก็มีรถแรลลี่และรถแรลลี่ด้วยนะครับซึ่งยุคนั้นเนี่ยรถสร้างชื่อก็คือ
ครับ ครับ
Impreza ที่ Colin McRae ขับ
อืมครับ
นะครับก็ก็พยายามเอารถมาทำ replica ให้มันเหมือนโชคดีรถ
ครับ
Group A เวลามันทำมันไม่ยากเพราะมันไม่มีโป่งไม่มีอะไร
ครับ
แต่ว่าก็ทำเยอะเหมือนกันครับพยายามเปิดแคตตาล็อกทุกอย่างให้มันให้มันเหมือนครับ
อ่าครับผม
สาธิตการนั่งนะฮะ
โอ้โห
นะ แผงเลยครับเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ก็อันนี้จริงๆยังทำไม่เสร็จรถเนี่ยยังอยู่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เอ่อก็จะมีแผงตัวนี้คือแผงแผงเหมือนแผงรีเลย์ครับ เหมือนแผงรีเลย์ของรถเหมือนสมัยรถก่อนรถ Group A อันนี้ก็คือผมสั่งจากอังกฤษมาแล้วก็พยายามทำเนี่ยเอ่อ
ในนั้นมันเขียนว่าอะไรบ้างฮะ
ก็มีพวกฟิวส์ต่างๆครับพวก ignition ปั๊มติ๊กเอ่อ ทุกอย่างมันจะมีหมดเลยนะครับเอ่อ idle speed control radio ไอไอไม่ไอไอ
คือสมมติว่ามันมันตัดไปก็กดให้มันต่อใหม่อย่างเงี้ยนะฮะ
พัดลม เราดึงเราดึงเราจะปิดเปิดเปิดคือใช้
อ๋อ
เนี่ยไฟทุกอย่างสมัยก่อนรถแข่งก็คือใช้อย่างนี้หมด
อ๋อเหรอฮะ
นะครับสมัยก็แพงมากไอไอไอสวิตช์ตัวนี้เนี่ยเอ่อถ้าเป็นของยี่ห้อตัวที่รถแข่งจริงๆใช้เลยเนี่ยตัวเนี้ย ซื้ออยู่ปัจจุบันเนี่ยตัวละเกือบสองหมื่น
ฮะ
ใช่หมื่นกว่าบาทแพงมากตัวประมาณแบบหมื่นต้นๆอะไรเงี้ยแต่นี่ผมเอาแบบว่ายี่ห้อเดียวกันแต่รุ่นไซส์เล็กลงมาก็จะถูกลงหน่อย
โอ้ โหรถคันนี้มีแอร์ไหมฮะ
แล้ว ไม่มีครับไม่มีครับเพราะว่าเพราะว่าอันนี้ผ้มอันเพราะว่าอันนี้ผมทำคือคอนเซปต์รถแรลลี่เนี่ยก็คือเราวิ่งถนนได้ด้วยแล้วก็ผมเอาไปแข่งด้วย
โอ ย
อย่าง
โอ้ชีวิตทรหดมากฮะ
อย่างเมื่อ
โอ้โห
อย่างเมื่อเอ่อเดือนเอ่อที่ผ่านมาตอนธันวาก็เอาไปแข่งแรลลี่มาก็ยกสูงใส่ล้อใส่ล้อแรลลี่ยกสูงอะไรเงี้ยครับ
อันนี้เรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ
เครื่องก็ยังไม่มีอะไรอ่าใช่เป็นเป็นเวอร์ชันแรกปกตินะครับ
อ่าอินเตอร์เฉียงอ่า
เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเดี๋ยวจะพยายามเก็บ
อืม
อย่างตรงนี้เดี๋ยวจะต้องทำหัวโช้คให้มันเหมือนรถ
อือฮึ
Group A นะครับแล้วก็กระป๋องพักน้ำจะต้องสร้างเออนี่ก็ยังไม่ยังไม่เสร็จก็เดี๋ยวจะต้องทำเก็บไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ ครับ
อืม
เบรกแล้วก็ใช้แบบไม่มีหม้อลมแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม โอ้โห วันนี้นะฮะรถสวยๆในงานเพียบเลยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบนะฮะรถสไตล์แบบย้อนยุคนะเป็นรถแข่งในยุค แปดสิบ เก้าสิบ นะพลาดไม่ได้นะครับ ติดตามกลุ่มนี้ไว้ดีนะ Group A ครับนะฮะเราก็ยังไม่ทราบนะว่าครั้งต่อไปเนี่ยเขาจะไปจัดดื่มกาแฟกันอีกเมื่อไหร่นะ แต่วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าโอ้แต่ละคันนี้สุดยอดจริงๆนะเขาใช้ความพยายามพละกำลังความอุตสาหะในการหาของนะมาทำให้รถแต่ละคันเนี่ยดูสวยนะฮะแล้วเป็นตัวของตัวเองนะครับผมยังไงก็ฝากไว้กับงานนะครับ Group A ครับนะครับผมติดตามกันได้นะครับ วันนี้ Car Culture Thailand นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันจันทร์เวลาดี สี่โมงเย็นไปดูกันว่าสัปดาห์หน้าเราจะพาไปชมกับรถอะไรวันนี้ สวัสดีครับ